ออกสู่มันนะ เลียนแบบออกพร้อมกันหมดทุกหม่องเลยครับผม
เห็ดโคนค่ะ น่ากินมาก
ข้าจะดีบ้าง สิได้เก็บหมู่สองหมู่แค่นั้นเอง เสียงรถก็บ่ต้องมาเป็นวินเลย
โอ้ ดู ดู ดู
เขาได้สองกะต่าแล้วได้ กะต่าสามได้นี่ เออ เท่านี้เก็บเห็ดใส่ได้อยู่ บางคนยาวก็บ่เอาถิ่ม เว้ย ไปกินอีหยัง เอาคะแนนคือว่าน่ะ
โอ้ นี่ดอกตูมยายเนี่ย
นี่แหละ เขาคัดออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นได้ เขาไปขาย
หลังๆ ก็เป็นสิ่งเนาะ บ่ได้ต้องเป็นหมู่ใหญ่ๆ เฮ็ดแบบนี้
เสามาป่าแตกแล้วเนาะ
อยู่แล้วพี่น้อง ขัดปานไปมากนะจะได้นะ
ไปค่ะ
คือดอกบัวเนาะ นี่ให้ตีนจังซี่แม่ ตีนเห็ด เออ สะอาดดี ล้างก็ง่าย
โอ้โห คักขนาดครับพี่น้อง กำลังจุ่มครับ
นี่ เขาปิดตีนเห็ดจังซี่ แม่มันจังแม่นปิดตีนเห็ด
ในอิหยัง เห็ดปวกไฟครับผม
ตัวนี้เห็ดปวกแดง
ปวกไฟเขาเรียกยาย
เออ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งอันนั้นได้
กำลังขึ้นเลยครับ
เห็ดผึ้งชมพูนะ
หัวกระสุน อ๋อ นี่กระสุนใหญ่จัง ตัดขาเจาะครับ พี่น้อง โอ้ย ลูกเบิ่งนี่ยังเหลือนี่ หักมือเลยนี่ครับ นี่ หัวกระสุนเลยครับผม
ก็มึงเห็ดมันก็เพิ่นไปได้เนาะ แก้เหงาเนาะ
เออ แม่นอยู่ โอ้ เนี่ย ยายมันถมดินถมไปเลย